สวัสดีค่ะ วันนี้ Nano On Tour มาอยู่ที่ร้าน Electric and Cable ค่ะ
ค่ะสำหรับร้าน Electric and Cable นะคะ เป็นหนึ่งในตัวแทนจำหน่ายของ Nano ค่ะ มีขายสินค้าประเภทตู้คอน sumer กล่องกันน้ำ ตู้กันน้ำ แผงไฟฟ้า ปลั๊กพ่วง สวิตช์ปลั๊ก หรือแม้กระทั่งท่ออ่อนลูกฟูกก็มีเช่นเดียวกันค่ะ
สำหรับร้าน Electric and Cable นะคะ ร้านตั้งอยู่ย่านรามอินทราเดินทางสะดวกใกล้สถานีรถไฟฟ้าเศรษฐบุตรบำเพ็ญค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาจัดกิจกรรม Nano On Tour เจอร้านไหนแจกร้านนั้นค่ะ
สินค้านาโนพี่ประทับใจอะไรบ้างคะ
เราใช้มานานแล้ว
ใช้มานาน
ก็สินค้าเขาดีอะค่ะ ดีเยี่ยมค่ะ ดีเยี่ยม
ทำไมพี่ถึงเลือกซื้อของของนาโนคะ
ก็ช่างเขาชอบใช้ฮะ ตามช่าง
ผลิตภัณฑ์ตัวที่ขายดีของทางนาโนค่ะ ที่ร้าน Electric and Cable ตอนนี้นะคะ จะเป็นสินค้าตัวไหนล่ะคะ
ที่ขายดีมากๆก็คือพวกบล็อก ตู้พลาสติก ซึ่งมีทั้ง หน้าสีขาว หน้าใส แล้วก็สีดำผลิตภัณฑ์ตัวนี้ขายดีมากครับ สินค้าขายดีครับของนาโนใช้ได้ดีครับ คุณภาพดีมีให้เลือกเยอะราคาค่อนข้างจะจับต้องได้ ช่างทุกคนเอาไปติดไม่มีปัญหา
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอบคุณร้าน Electric and Cable มาก ๆ นะคะ ที่ให้ทางนาโนมาจัดกิจกรรม Nano On Tour นะคะ ขอบคุณค่ะ
อย่าลืมนะคะสำหรับกิจกรรม Nano On Tour สำหรับกิจกรรมง่ายๆ เพียงแค่
สแกน
ไลค์
แชร์
คราวหน้าเจอร้านไหนแจกร้านนั้นแน่นอนค่ะ